อ้าว ดูนี่มาดูกัน NISSAN Almera Sportech รุ่น 70 ปี สวยๆ แบบนี้เลย พร้อมออกรถ 19,900 บาทเท่านั้น ผ่อนเพียง 9,600 บาท 60 งวดในช่วงแรก ของแถมแบบจุกๆเลยหน้าตาหล่อเหลาเอาการมีสีเทาดำหลังคาดำ สีเดียวเท่านั้นเป็นเอกสิทธิ์เฉพาะรุ่นฉลอง 70 ปีเลย จัดไปมีสติกเกอร์ที่ฝากระโปรงตามรูปแบบนี้ด้วย แม่มันงามจริงๆ กระจกมองข้างมีสติกเกอร์ แล้วก็เป็นกระจกสีดำ เบาะหนัง โคเอโมดูเร่ สะท้อนความร้อนเก็บความเย็นสปอยเลอร์ท้าย ไฟท้ายแบบมุมแมลง เอกสิทธิ์เฉพาะของ NISSAN Almera มันสุดยอดจริงๆเลย ไม่จัดวันนี้เสียใจแน่นอน โลโก้ฉลองครบรอบ 70 ปีที่ท้ายรถ แม่มันช่างงดงามอะไรเช่นนี้ ไม่จัดตอนนี้ไม่มีอีกแล้วครับเจ้านาย
When I get to choose what I do, I'm like a weapon. I'm not sharp as many, but got heart. I'm ready to change scars to envy, to win large and plenty. I like to play fast, never change back. Calling, calling out, I'll pay back, 'cause I'm great at that, oh. You cannot save me, 'cause I don't need saving.